สวัสดีค่ะทุกท่านดิฉันนะคะสุภมาศด่านวิทยากุลเป็นนักวิจัยจาก หน่วยวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมนะคะศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือว่าสวทช วันนี้ก็เป็นเกียรตินะคะที่จะเอางานวิจัยที่ตัวเองได้ทำมาเล่าให้ฟังเผื่อมีท่านใดที่สนใจจะรับถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะจะเป็น test kit นะคะชุดทดสอบอย่างง่ายในการตรวจวัด โลหะหนักในน้ำนะคะวันนี้จะเอามาเล่าเป็นสองตัวนะคะเป็นเฮกซาวาเลนต์โครเมียมหรือว่าโครมหกอีกตัวหนึ่งก็คือนิกเกิลนะคะมาดูกันว่าแต่ละตัวมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะชุดทดสอบสำหรับตรวจวัดเฮกซาวาเลนต์โครเมียมหรือว่าโครมหก ด้วยโครมหกนะคะเป็นสารอันตรายเนาะเป็นเราน่าจะทราบกันดีเนื่องจากว่าเป็นสารก่อมะเร็งนะคะ เอ่อถ้าเราได้รับเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเป็นมะเร็งปอด โครงสร้าง ดี เอ็น เอ นะคะถูกทำลายได้ง่ายมากขึ้นมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันนะคะเกิดอาการระคายเคืองที่ผิวหนังได้เป็นโรคหืดหอบระบบทางเดินหายใจปอดตับไตทำเออลำไส้ถูกทำลายได้นะคะถ้าได้รับเข้าไปในร่างกายในปริมาณเยอะเนี่ยก็ อาจจะทำให้เรามีอันตรายถึงชีวิตได้เนาะ จากภาพที่เอามาให้ดูตรงภาพแรกนะคะเป็นภาพแม่น้ำสีเหลืองๆเนี่ยมันจะเกิด เอ่อการสะสมของตัวเฮกซาวาเลนต์โครเมียมในน้ำอะค่ะอยู่เป็นแหล่งน้ำที่ใกล้ๆกับเหมืองแร่นะคะ แล้วสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในละแวกนั้นนะทำให้เอ่อเกิดการสะสมของโครเมียมหกแล้วก็เป็นอันตรายนะคะภาพด้านล่างเป็นภาพข่าวนะคะเกิดในแม่น้ำเป็นลำธารใน เอ่ออเมริกานะคะเห็นจะเห็นเป็นภาพของ ซากปลาที่เขาตายไปนะคะเนื่องจากว่ามีการปนเปื้อนเฮกซาวาเลนต์โครเมียมที่อยู่ในน้ำนั่นเอง แล้วพบว่าในในข่าวอะเนื้อข่าวเขาจะบอกว่ามีเด็กอะค่ะเขาไปเล่นน้ำในลำธารตรงเนี้ยแล้วด้วยกระหายน้ำเขาก็กวักน้ำขึ้นมาแล้วก็บริโภคแค่สองอึกเองน้องเขาก็เสียชีวิตนะคะ ด้วยที่มันอันตรายอะค่ะเราก็มาดูกันว่าโครมหกหรือว่าเฮกซาวาเลนต์โครเมียมเนี่ยเราพบที่ไหนบ้าง ในบ้านเรานะคะก็จะมีอุตสาหกรรมที่เขาชุบเคลือบโลหะหรือว่าชุบโครม ทำกันเยอะนะคะเป็นชุบโครมหก บางที่เขาก็เริ่มเปลี่ยนนะคะเป็นชุบโครมสามหรืออะไรเงี้ย จะมีพวกชุบเอ่อ พวกโลหะที่มีการชุบเนาะมีก๊อกน้ำวาล์วน้ำมีอุตสาหกรรมทางด้านสีทาบ้าน ของเล่นเด็กหรืออะไรเงี้ยค่ะซึ่งอุตสาหกรรมที่มีการใช้หรือว่าเกี่ยวข้องกับเฮกซาวาเลนต์โครเมียมก็ควรจะมีการบำบัดน้ำก่อนปล่อยทิ้งลงสู่อุตสาหกรรมนะคะ โดยที่น้ำเสียที่ปนเปื้อนโครมเนี่ยหลังจากบำบัดแล้วเนี่ยควรจะตรวจวัดแล้วก็ไม่ควรจะมีค่าเกิน สองร้อยห้าสิบ พี พี บี นะคะอันนี้ตามประกาศกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็หรือตัวมาตรฐาน ควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากแหล่งกำเนิดประเภทโรงงานอุตสาหกรรมเนาะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำนั้นๆน่ะมันมีความเข้มข้นของโครเมียมหกเนี่ยอยู่เท่าไหร่เราก็ต้องมีการตรวจวัดนะคะ การตรวจวัดถ้าเกิดในห้องปฏิบัติการนะข้อดีของเขาก็คือ มันจะได้ค่าทดสอบที่มีความแม่นยำน่าเชื่อถือแต่เขาก็มีข้อเสียเช่นกันนะคะเนื่องจากว่าเครื่องมือดังกล่าวจากภาพที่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 นำมาให้ดูเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็น Atomic Absorption นะคะหรือว่าจะเป็น ไอ ซี พี โอ อี เอส หรือแม้แต่จะใช้เทคนิคทางด้าน ยู วี Visible Spectrophotometer นะคะ ต้นทุนของเครื่องมือเนี่ยค่อนข้างจะแพง บางแลบไม่สามารถจะ ลงทุนเพื่อซื้อเครื่องมือเหล่านี้ได้นะคะ นอกจากเครื่องมือราคาสูงแล้วต้นทุนในการ operate หรือว่าดำเนินมีสารเคมีอะไรที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็ค่อนข้างแพง คนนักวิเคราะห์เองก็จะต้องมีความชำนาญมีความสามารถเข้าใจในงานเพื่อจะทดสอบได้ค่าที่ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็เที่ยงตรงนะคะ อีกทั้งเครื่องมือเหล่านี้มัน เวลาทดสอบค่อนข้างนานเราไม่สามารถทดสอบหน้างานได้เลยตัวอย่างที่เราเก็บมาก็ต้องมีการนำขนส่งไปที่ห้องปฏิบัติการ สภาพของตัวอย่างอาจจะมีการเสื่อมสภาพไปแล้วก็ได้นะคะนี่ก็เป็นข้อเสียของเขานะคะ ไอสิ่งที่จะแก้ปัญหาได้ก็คือชุดทดสอบอย่างง่ายนี่เองภาพที่เอามาโชว์ตรงนี้จะเป็นชุดทดสอบอย่างง่ายของที่วัดเฮกซะวาเลนต์โครเมียมที่มีตามท้องตลาดอยู่แล้วนะคะแต่ด้วยที่ มันเป็น อุปกรณ์ที่นำเข้าทางนั้นเลยบ้านเรายังไม่มีผลิตเองเนาะ ศูนย์เราเนี่ยก็เลยตระหนักถึงว่าเออเราน่าจะมีการพัฒนาในเมืองไทยเองบ้างก็เป็นที่มาของงานวิจัยนะคะ อันนี้เป็นชุดทดสอบหรือว่า test kit ที่ใช้ ตรวจวัดโครมหกเป็นแบบที่หนึ่งเนาะ จะเป็นการใช้แบบครั้งเดียวนะคะองค์ประกอบเขาก็มีง่ายๆมีแค่สามส่วน มีส่วนที่หนึ่ง สอง สามนะคะ เวลาทดสอบเราก็ทำง่ายๆเลยก็คือ ในขวดหมายเลขสองอะค่ะจะเอาไว้บรรจุน้ำเราก็จะเติมน้ำลงไปจนถึงขีดระบุไว้นะคะ เราก็เติมสารปรับสภาพที่อยู่ในขวดสีชาหมายเลขสาม จากนั้นเราก็เอาแผ่นทดสอบที่อยู่ในซองอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยค่ะจุ่มลงไปแล้วก็ปิดฝาเขย่า แป๊บหนึ่งเราก็จะทราบผลแล้วแหละถ้าเกิดว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงสีก็แสดงว่ามีการปนเปื้อนและ และความเข้มของสีนั้นก็จะ สอดคล้องกับความเข้มข้นของเฮกซะวาเลนต์โครเมียมที่อยู่ในน้ำนั้นๆเข้มมากก็มีความเข้มข้นเยอะ สีอ่อนหน่อยก็มีความเข้มข้นลดลงมา ตัวนี้นะคะสามารถทดสอบในช่วง สิบถึงหนึ่งร้อย พี พี บี นะคะหรือว่าไมโครกรัมต่อลิตร ของของของชุดทดสอบอันนี้นะคะ ต่อมาแบบที่สองนะคะ เป็นตัวที่วัดโครมหกเช่นกัน ตัวนี้จะสามารถวัดในช่วงความเข้มข้นที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้เป็นการพัฒนาแล้วก็ตรวจวัดได้เร็วขึ้นนะคะ บางทีเราจะเอ่อเรียกเรียกว่าเป็น Quick Hexavalent Chromium Test Kit วิธีการตรวจวัด เราจะนำเอาตัวสารหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขสี่อะค่ะกับหนึ่งผสมกัน ขวดนี้จะเก็บไว้ใช้ได้ถึงหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าใช้ไม่หมดก็ก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆ ขวดที่สองจะเป็นสารปรับสภาพนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงในขวดหมายเลขสามให้ให้ถึงขีดระบุก่อน แล้วก็เติมสารปรับสภาพ จากนั้นปิดฝาเขย่า แล้วก็หยดสารทดสอบลงไปแค่สองหยด อันนี้จะเปลี่ยนแปลงเร็วเลยนะคะ ถ้ามีตัวเฮกซะวาเลนต์โครเมียมปนเปื้อนอยู่ สีเขาก็จะเปลี่ยนไป ถ้าเกิดว่ามีเข้มมากก็คือมีความเข้มข้นสูง สีอ่อนก็ความเข้มข้นก็ลดลงมานะคะ อันนี้จะเหมาะในช่วงความเข้มข้น สองร้อยห้าสิบถึงสองพัน มิลลิกรัม ไมโครกรัมต่อลิตรนะคะ หรือว่า พี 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 บี หรือว่า ศูนย์จุดสองห้า ถึงสอง พี พี เอ็ม นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแบบที่สองนะคะ แต่เป็นการทดสอบโครมหกทั้งสองตัว ต่อมาเราจะมาพูดถึงชุดทดสอบสำหรับการตรวจวัดนิกเกิล นิกเกิลก็เป็นโลหะหนักอีกตัวหนึ่งที่ที่เมื่อได้รับเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันก็เป็นอันตรายต่อเราทั้งสิ้นนะคะ อันตรายของเขาจะทำให้ถ้าเราถ้าเรารับเข้าไปในร่างกายส่วนใหญ่จะเป็นจากการสูดดมเนาะหรือแม้แต่การบริโภคเนี่ยก็จะทำให้เราเป็นไข้ไอเจ็บหน้าอกหายใจลำบากปวดศีรษะ ก็จะไปมีฤทธิ์กับระบบทางเดินหายใจนะคะทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบเฉียบพลัน การหายใจล้มเหลว ถ้าเกิดสูดดมนานๆ ทีละนิดนานๆ จะทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้ มะเร็งโพรงจมูกหรือว่าปอดนะคะ เป็นภาวะผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบ เออดังภาพที่นำมาประกอบให้เห็นนะคะ นิกเกิลเราพบที่ไหนบ้าง ก็คล้ายคลึงกับตัวโครมหกนะคะ เป็นอุตสาหกรรมที่มีการชุบโลหะ อุตสาหกรรมที่มีการผลิต เอ่ออะไรอะสแตนเลสที่มันจะมีองค์ประกอบของนิกเกิลค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นแบตเตอรี่นะคะ จะเป็นนิกเกิลแคดเมียมที่ประกอบอยู่ในถ่านแบบในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็พวกขยะอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนาะ ส่วนของนิกเกิลถ้าเกิดเราจะปล่อยน้ำทิ้งลงไปสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะ นิกเกิลต้องมีปริมาณที่ไม่เกิน หนึ่ง พี พี เอ็ม นะคะ ตรวจวัดนิกเกิลกันยังไง ลักษณะคล้ายกันนะคะ จะเป็นเครื่องมือในห้องปฏิบัติการ เป็นการวัด เป็นธาตุออกมานะคะ ว่าความเข้มข้นของเขาเท่าไหร่ ลักษณะก็คล้ายกับไอตัวเฮกซะวาเลนต์โครเมียมอะค่ะ ข้อดีของเขาก็คือได้ความแม่นยำ แต่ข้อเสียก็คือใช้เวลานาน ต้นทุนการติดตั้งเครื่องมือค่อนข้างสูง ต้องการคน operate ที่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะด้านนะคะ ดังนั้นก็เป็นที่มาของชุดทดสอบอย่างง่ายว่ามันน่าจะเป็นคำตอบในกรณีที่เราต้องการจะไปวัดบ่อยๆ ใช้การเป็นการวัดคัดกรองตัวอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ตามตลาดที่เขามีก็มีหลายแบบนะคะ แบบแรก ตัวแรกนี้จะเป็นคล้ายๆกับหยดลงบนเหรียญหรือว่าบนโลหะว่ามีนิกเกิลเป็นองค์ประกอบไหม ก็จะทราบเป็นสีที่เปลี่ยนได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีแบบที่ซับซ้อนขึ้นตามนี้ หรือแบบนี้ก็จะมีตัวที่วัดอ่านค่าความเข้มข้นออกมาได้เช่นกันนะคะ ในส่วนที่เราพัฒนา จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ การทดสอบไม่ได้ยากอย่างที่คิด เรามีขวดหมายเลขหนึ่ง แล้วก็บรรจุน้ำขึ้นมาถึงขีดระบุเช่นกันนะคะ เติมสารปรับสภาพลงไป ถ้าเกิดว่ามีนิกเกิลอยู่ในน้ำสีของของเหลวตัวนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลง มันจะเกิดอนุภาคเป็นสีชมพูอมแดงขึ้นมานะคะ แล้วก็จะใช้อันนี้เป็นแค่กระดาษกรองอะค่ะ แล้วก็ ประกอบชุดกรอง แล้วก็กรองน้ำตัวนี้ผ่านกระดาษกรอง สีของไอ้ที่ปรากฏอะค่ะ จะอยู่บนแผ่นกระดาษกรอง แล้วก็มาเทียบดูความเข้มข้นโดยประมาณ โดยการเทียบแผ่นภูมิสีนะคะ วิธีการง่ายมาก จากที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะขอฝากไว้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะรับถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะ จะบอกว่าชุดทดสอบที่เตรียมเนี่ยทำได้อย่างง่ายนะคะ มีราคาถูก ใช้งานง่ายไม่ยากนะคะ เราไม่ต้องยึดติดเครื่องมือในห้องปฏิบัติการตลอดเวลานะคะ